อันนี้เขาเรียกเหล็กไหลวัชรธาตุทุกคน วัชรธาตุเนาะ นี่ครับมันเป็นทรงแบบนี้ทุกคน จริงๆแล้วองค์เล็กๆอันนี้มันบารมีสูงมากนะเขาบอกว่าองค์หนึ่งเนี่ยสูงมากนะครับเป็นอะไรนิพพานเราคนส่วนมาก 90% คนเล่นเหล็กไหลทุกคน เขาก็แค่แบบเอาไปเก็บน้อยคนที่เอามาใส่กรอบแล้วห้อยคอนะครับ <laughs> น้อยคนมากเหล็กไหล วัชรธาตุคนนี้แปะตรงนี้คือวัชรธาตุทุกคนองค์นี้นะครับนี่อันนี้ทั้งหมดมี6เหล็กไหลปัจจุบันแบบนี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนครูบาอาจารย์ไม่ได้ทำแบบนี้แล้วไม่ได้ฝัง5เม็ดแบบนี้แล้วฝังแค่เม็ดเดียวธาตุทั้งสี่ได้ เนี่ย องค์เดียวเนี่ยธาตุทั้งสี่เลยดินน้ำลมไฟเลยในองค์เดียวกัน ครบธาตุทั้งสี่ทุกคนเนี่ย สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ก็ทุกคนก็ผมก็จะพามาเพื่อนๆมาดู เหล็กเครื่องรางอีกเช่นเคยเนาะไปดูเหล็กไหลนิพพานกันนะครับทุกคน เป็นเหล็กไหลวัชรธาตุมันเป็นเหล็กไหลนิพพานเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงโอ้ไม่ต้องเสียเวลาโอเคครับตามไปเลยครับ โอเคเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกเหล็กไหลวัชรธาตุทุกคน วัชรธาตุเนาะ นี่ครับมันเป็นทรงแบบนี้ทุกคน ทำไมองค์เล็กๆทุกคนนี่องค์แบบนี้ เนี่ยคล้ายๆมันก็คล้ายๆ คล้ายๆตะกั่วทุกคนคล้ายๆตะกั่วคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับแต่ไม่ใช่อลูมิเนียมทุกคนอลูมิเนียมมันจะหนักอลูมิเนียมจะเบากว่านี้อันนี้มันจะเบาจะหนักกว่าอลูมิเนียม2เท่าทุกคน จะหนักกว่าอลูมิเนียม2เท่าถ้าเราตัดอลูมิเนียมมาขนาดนี้เท่ากันอ่ะอันนี้จะหนักกว่า2ถึง3หรือซ้ำไปทุกคนหนักมันเหล็กอ่ะ หนักทุกคนแต่มีน้ำหนักหนัก และตัวองค์เนี่ยทุกคนองค์นี้เขาผิวจะแบบหยาบๆทุกคน เขาจะหยาบๆไม่เรียบอลูมิเนียมผิวก็จะเรียบ อันนี้หยาบๆทุกคนและจะมีน้ำหนักแล้วก็ ยังไงล่ะ มีปลายแหลมสองข้างนี้ ทางครูบาอาจารย์เคยกล่าวไว้ทุกคนว่าเหล็กไหลประเภทนี้เนาะ เป็นเหล็กไหลนิพพานเป็นที่มีบารมีสูงมากแต่คนส่วนมากมองข้ามทำไมว่ามองข้ามทุกคน ก็คือว่า คนเราอะเวลาอยากได้อะไรก็จะได้แบบใหญ่ๆหมายถึงว่าอยากได้องค์แบบ กดปีองค์ใหญ่ๆเลยแก้วองค์ใหญ่ๆเหล็กไหลอะไรก็ได้ที่มันใหญ่ๆแต่องค์นี้จริงๆแล้วองค์เล็กๆอันนี้มันบารมีสูงมากนะเขาบอกว่าองค์หนึ่งเนี่ยสูงมากนะครับเป็นอะไรนิพพานเนี่ยนะครับ คนเราก็จะได้แต่ใหญ่ๆอย่างนี้ทุกคนจะได้แต่ใหญ่แบบนี้ใหญ่ แต่องค์นี้เราคนส่วนมาก 90% คนเล่นเหล็กไหลทุกคน เขาก็แค่แบบเอาไปเก็บน้อยคนที่เอามาใส่กรอบแล้วห้อยคอนะครับ <laughs> น้อยคนมากเพราะนิดเดียวทุกคนดูดิทุกคนเนี่ย องค์ไม่ใหญ่ทุกคน นี่องค์นี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยทุกคนนี่องค์นี้นี่องค์นี้องค์ใหญ่ทรงอย่างเงี้ยเนี่ยใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับทุกคนนี่องค์อย่างนี้ทุกคน นี่องค์นี้ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนี่องค์นี้เนี่ยองค์นี้จะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยเนี่ยคล้ายๆเขี้ยวอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ นี่นะองค์เนี้ยใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เป็นเรื่องอะไรนิพพานนะครับ ครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ทุกคนนะอันนี้ก็เชิญมาเช่นกันทุกคนในพิธีนั้นน่ะ เวลาไปเชิญนะครับเหล็กไหลประเภทนี้ก็ลง มันได้เลยทุกคนมันได้อยู่แล้วเหล็กไหลประเภทนี้ทุกคนเขาจะลงตามมา ทุกคน ลงตามมาในพิธีนั้นๆ ทุกคน โอเคเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็เป็นเหล็กไหลแก้วทุกคนในแต่ละพิธีก็จะลงมาแบบนี้ทุกคน เหล็กแก้วก็จะลงตามมันมาเนาะตามแต่ละพิธี แล้วก็จะมีเหล็กไหลแบบนี้ลงมาให้ด้วยนี่เห็นไหม อะไรนะ สุริยันราชากับสุวรรณราชาอาชีพแดงๆเนี่ยเป็น สุริยันราชาทุกคนที่เป็นเคยทำคลิปไปแล้วทุกคนเข้าไปดูได้นะเป็นเหล็กไหลสุริยันราชานะครับไปที่ช่องของผมแล้วเลื่อนมาดูแล้วก็ไอ้เหลืองๆนั่นคือ ทองปลาไหลหรือ สุวรรณราชานะครับทุกคนเหล็กไหลทองปลาไหลเนาะไอ้เหลืองๆเนี่ยนะครับเม็ดเล็กๆนะครับเนี่ยเขาเรียกเม็ดพริกไทยทุกคน นะครับเม็ดพริกไทย อันนี้เขาฝังได้ทุกคนเขาฝังตามแขนใต้แขนได้ทุกคน นะครับฝังได้ทุกคนเนี่ยในประเภทนี้นะครับนี่ไงนะครับ แล้วก็ อย่างองค์นี้ให้ดูองค์นี้ทุกคน ให้ดูองค์นี้เนาะนี่ให้ดูองค์นี้นะครับทุกคน ให้ดูองค์นี้ให้ดูองค์นี้ก่อน เมื่อก่อนอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนดูคลิปนี้ละบางคนรู้นะว่าผมจะเอามาจากไหน นะบูชามาจากไหนนะครับอย่างที่กล่าวไว้ทุกคน เขาเอาเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลหมายถึงว่าเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยไปเทลงบล็อกใช่ไหมทุกคน ไปเทบล็อก แล้วก็ เอาเหล็กไหลประเภทนี้แปะทุกคนเห็นไหม นี่แปะ เอาเหล็กไหลสุริยันราชาเล็กๆเนี่ยเม็ดพริกไทยเนี่ย แปะข้างหลังองค์นี้เห็นไหมเห็นไหมองค์สีแดงองค์นี้นะพวกนี้แดงแดงองค์นี้นะ อันนี้คือทองปลาไหลอันนี้คือโกดปีนะ นี่องค์นี้โกดปีส่วนนี้เหล็กไหลแก้วอันนี้คือ อะไรเขาเรียกเหล็กไหลนี่เหล็กไหลวัชรธาตุคนนี้แปะตรงนี้คือวัชรธาตุทุกคนองค์นี้นะครับนี่อันนี้ทั้งหมดมี6เหล็กไหลทุกคน เดี๋ยวจะนำให้ดูนี่เงินยวงทุกคนเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็วัชรธาตุ แก้ว สุริยันราชาแล้วก็โกดปีแล้วก็ทองปลาไหล ในหนึ่งองค์เนี่ยมันมีเหล็กไหลทั้งหมด6อย่างทุกองค์เนี่ย6ชนิดเลยองค์เดียวกันแต่ว่า เหล็กไหลเงินยวงเนี่ยทางครูบาอาจารย์เขาไปเทลงบล็อกทุกคน ซึ่งคนที่เล่นเหล็กไหลจริงๆผมพูดเลยนะทุกคนว่า เขา ไม่ค่อยเล่นเพราะว่ายังไงไม่ใช่ว่าไม่ดีทุกคนดีแต่ว่า เขาจะได้องค์ที่อัญเชิญมาเลยพอคิดออกไหมทุกคนอัญเชิญมาสำเร็จองค์มาเป็นองค์แบบนี้เลยมันจะง่ายกว่าทุกคนแล้วเขาจะได้แบบนั้นคนที่เล่นก็เล่นแบบนั้น ถ้าคนใหม่ก็เล่นแบบนี้อันนี้บูชามานานแล้วทุกคนจากครูบาอาจารย์ แต่ปัจจุบันแบบนี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนครูบาอาจารย์ไม่ได้ทำแบบนี้แล้วไม่ได้ฝัง5เม็ดแบบนี้แล้วฝังแค่เม็ดเดียวนะครับ ฝังแค่เม็ดเดียวหมายถึงว่า ถ้าฝังแก้วก็แก้วเม็ดเดียวอย่างนี้อยู่ตรงนี้เม็ดเดียวอย่างนี้เลย ไม่มีเหล็กไหลแบบนี้ห้าอย่างข้างหลังไม่มีแล้ว ถ้าฝังทองปลาไหลก็ทองปลาไหลเม็ดเดียวเลยตรงนี้เลย หมายถึงว่าถ้าฟังกดปีกดปีองค์เดียวเลยองค์เดียวแบบนี้กดปีองค์เดียวอยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่เลยไม่มีห้าอย่างนี้นะ อย่างนี้ใช้คำว่าดินน้ำลมไฟได้ทุกคนธาตุทั้งสี่ได้ เนี่ย องค์เดียวเนี่ยธาตุทั้งสี่เลยดินน้ำลมไฟเลยองค์เดียวกัน ครบธาตุทั้งสี่ทุกคนเนี่ยนะครับ นี่ครับผมเช่ามาเนาะ โอ้เนี่ยมนเนี่ยนี่ครับทุกคนดูให้ดูตรงนี้นะทุกคนนี่เห็นไหม เนี่ยเหมือนกันทุกคนเห็นไหม เนี่ยให้ดูต่างกันนี่เหมือนกันเป๊ะทุกคน อู้ ตกใจหมด นะครับ นะครับเหมือนกัน เหล็กไหลห้าอย่างฟังอยู่ นะครับส่วนองค์พระเนี่ยเป็นเหล็กไหลเงินยวงทุกคน นะครับ นี่ครับ สวยงามทุกคน วัชรธาตุอยู่ข้างล่างเนี่ยทุกคนเนี่ย สวยงาม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้ให้ดูเหล็กไหล วัชรธาตุทุกคน เป็นเรื่องเล่าในตำนานเนาะทุกคน แต่สมัยก่อนมันเกิดมาก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันว่าเหล็กไหลเป็นแบบนั้นแบบนี้ทุกคน นะครับ แต่วันนี้เราก็ได้มาเจอธาตุเหล็กไหล เมื่อที่เราอยากเจออยากเห็นทุกคน นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเหล็กไหลแก้วทุกคน แก้ว นะครับ แก้วทุกคนเหล็กไหลแก้ว นะครับดูนะครับสีนี้ เป็นเม็ดเล็กๆทุกคนนี่ คืออันนี้ไม่เป็นแก้วพญานาคหรืออะไรก็ไม่ทราบทุกคนคือไม่ทราบแต่เป็นกลมๆมันแก้วพญานาคนะครับ อันนี้เราเคยทำคลิปไปแล้วทุกคนพวก เหล็กไหลประเภทนี้ที่เราเคยเข้าไปดูได้ทุกคนใน ทำคลิปไปแล้วอุณาโลมในคลิปสมบัติพญานาคทุกคนเข้าไปดูได้ทุกคนสมบัติพญานาค นะครับคลิปนี้เขาเรียกอุณาโลมทุกคนอันนี้เป็นเอาไว้เขาไว้ตาม หน้าผากพระพุทธรูปทุกคนตรงหน้าผากนะพระพุทธรูปที่เรากราบไหว้นั่นแหละ เข้าเรียกอะไรประเภทนี้ไปไว้ทุกคนเนี่ยก็ทำนะครับ เขาทำกรอบเงินสวยมากแล้วก็ไปแปะตรงหน้าผากนะ ของพุทธรูปที่เรากราบไหว้นั่นแหละนี่ครับ ประเภทเนี่ยสวยทุกคน อุณาโลมนะครับ โอเคทุกคนแล้วก็ ข้างล่างผมก็ ให้ดูมาใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ทุกคนที่คลิปเก่าๆผมทำไว้มันจะเป็นเหล็กไหลเนี่ยเหล็กไหลอันนี้นะครับเหล็กไหล ใครจะเหล็กไหล นพเก้าตัด เหล็กไหลนพเก้าตัดทุกคนเนี่ยมันก็ทำคลิปไปแล้วแล้วทุกคนใครมาใหม่ก็เข้าไปดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วพญานาคผมก็ทำคลิปไปแล้วไม่ว่า เหล็กไหลตัดอะไรนะ เหล็กไหลตัด พญาสมิงเหล็กผมก็ทำคลิปไปแล้วทุกคนยังไงก็เพื่อนก็เข้ามาใหม่ก็เข้าไปดูได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหล สุริยันราชาอะไรสุวรรณราชานะครับผมก็ทำคลิปไปหมดแทบทั้งหมดเลยอะทุกคน เนาะแทบทั้งหมดเลยนะครับก็ทำไปแล้วนะครับ เข้าไปดูได้ทุกคนฝากเข้าไปดูด้วยทุกคนนะ นี่ครับอันนี้คือเหล็กไหล เพื่อนใหม่คงยังไม่รู้นะอันนี้คือเหล็กไหล ลายตัดนะครับนพเก้าโกดปีทุกคนแก้วนพเก้าโกดปีนะครับเหล็กไหลเนี่ยนะครับ เนาะเหล็กไหลตัดแก้วนพเก้าโกดปี นะครับ ก็คือทำคลิปไปแล้วทุกคนอันนี้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็ให้ทุกคนโอ้นิมนต์ขอเพื่อนๆเข้ามาใหม่ก็เข้าไปดูได้ทุกคนว่าจะเป็นเหล็กไหล เหล็กไหลอะไรนะโกดปีเนาะผมก็ทำคลิปไปแล้ว แล้วโกดปีเป็นยังไงนะครับผมก็ทำคลิปไปแล้วทุกคนเนี่ยก็ทำคลิปไปเสร็จไปแล้วให้ทุกคนเข้าไปดูได้เพื่อนใหม่นะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามา ก็เข้าไปดูได้นะครับ ช่องของผมแล้วก็ไปที่กดว่าวิดีโอแล้วก็เลื่อนลงไปดูครับมันจะมีหมด นะครับทำมาหลายคลิปนะครับเหล็กไหลโกดปีและพญาเหล็กและปีกแมงทับผมก็ทำไปหมดแล้วทุกคนเนาะเป็นยังไงเข้าไปดูได้ทุกคนเนาะ โอเคทุกคน ยังไงก็ คนดูคลิปนี้แล้วก็ยังไงก็ฝากนะครับด้วยฝากด้วยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงที่เข้ามาดูเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามาดูที่เข้ามาให้กำลังใจผมเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝาก กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยนะครับว่าเราทำคลิปมาก็ ไม่ได้ตรงกับช่องเลยเนาะเพราะผมเองก็ อยากให้ทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศจากวิถีชาวดอยอยู่บนป่าบนเขาเปลี่ยนอะไรบรรยากาศใหม่ๆอย่างเช่นเคยนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปดู คลิปของผมในเกี่ยวกับเครื่องรางนะครับว่ามีอะไรบ้างเหล็กไหลมีหลายแบบมากยังไงก็ฝากดูฝาก กดติดตามด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ